สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีพี่น้อง FC ช่องน้องจินลำเพลิน Official ค่ะพี่น้อง ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางต่อนะคะ มื้อแลงพ้อกันนะคะ พี่น้องค่ะอยู่สระแก้วเด้อจ้าอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วนะคะ มื้อคืนนี้เฮาแสดงอยู่อำเภอกม.0บ้านใหม่ชัยพจน์นะคะ จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางค่ะพี่น้อง ก่อนจะเดินทางเราก็ต้องเติมพลังกันก่อน สวัสดีครับ ตอนนี้เฮากินข้าวค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ กับข้าวเซเว่นละเนี่ยได้อะไรกินบ้างลูกพาน้ำโชคกินข้าวค่ะพี่น้อง
ข้าวเปล่าแล้วก็ข้าวเปล่าสองกล่องครับแล้วก็แกงจืด อันนี้อะไรอ่ะข้าวต้มใช่ไหม
โจ๊กครับ
โจ๊กหมูครับ
ใส่โจ๊กแกงจืด ไข่ตุ๋นแจ่วปลาแดก <laughs> แนวมันสิแล้วไส้กรอกข้าวต้มมัดจากพี่เป้า
เห็นยังวะ
เข้าไปทะเวบเฮาจอดกินอยู่หน้าเซเว่นเลยค่ะพี่น้องปูสาดกินเลยจ้ะ กินอยู่หน้าเซเว่นเลย มามามาค่ะพี่น้อง กินเขาวนำกันเด้อจ้า งอแปลงร่างเหรอ
โอ้ยถอดคราบอยู่ตู้ตื่นเบิด
โอ้ย ถอดคราบอยู่ติ
ตกใจเลยมาได้ขวัญใจ
ถอดแล้วไป
เดี๋ยว
อ๋อแขนเจ้าเป็นหยังนะ
เอ๊ะ
นะ
เลียดตัวนี้
มันบาดดิ
บาด โอ้เด่นอันทุ่มเทพดบ่เห็นไหม
อีหยังมันอีหยังทางมันเลยอ่ะ
ยังปักยังปัก
บ่แม่นตอนเจ้ากิ่งมันนั่นถืออันแม็กบ่ถือลูกแม็ก
จักเงาะกิ่งลง
ลูกแม็กก็ทั้งเวทีเต็ม
กิ่งลงเว้ยยี่ทุ่มเทครับว่าขึ้นเลย
ม่วนเนาะผู้ฟังก็ม่วน ตอนนี้เขาจอดอยู่ไสไว้ต้น อยู่ชุมพวงค่ะ เซเว่นชุมพวง ไม่ไหวแล้วมากินข้าวเรามาเติมพลังกัน โอ้บ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้วโจกหิวเขาวหลายครับหิวเขาวหรือหิวนอนครับผม
ตาบ่ไหวละ
อ่า
สดน้
อันนี้ของแม่ กินเบาๆ แจ่วปลาแดก อยากเถอะวะ มาเด้อจ้าพี่น้อง กินข้าวนำกัน อันนี้น่าจะเป็นขนมหวาน นี่ข้าวต้มมัดโชค ที่บักหล้าบอกยายเหิบห่อให้กินนะ
ของแซ่บ
ฮะ ของแซ่บ
มัก
ต้มมัด มัดหนึ่ง มาค่ะ มากินข้าวด้วยกัน มากินข้าวนำกันค่ะพี่น้อง
บัด
ขาวบ่โชค
สุดยอด
<laughs> แล ดำ
แล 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 หน่อยหนึ่ง
<laughs>
มันมืดมาทางไหน
เอ้า เพิ่นคือบ่เอาน้ำส้มให้ ให้น้ำปลาสองถุง น้ำส้มบ่ให้
น้ำส้มหยัง
แกะให้แม่หน่อย
ใส่หยัง
ใส่โจ๊กดีเด้ มันต้องปรุงนะ
คือให้มาหลายเด้
จักให้หลายๆ น้ำส้มเพิ่นบ่เอาให้
ใส่บ่ได้สิ
ครับ ตำๆ มันสิเหี่ยวใส่สาก
น้ำตาล
น้ำตาลนำ พอแล้ว พอแล้ว บ่ต้องเขย่าแล้ว มันบ่ออกแล้ว แมงวันมาแล้ว มาจ่อแจ่วปลาแดก เทนี่ใส่ขยะ
เอากิน กินได้เด้อ
ฝากถือในข้าวเดียว
กาแฟล้วน
ชา
กาแฟ
ชาไทย
ชิมเบิ่งเปียง
ผสมกาแฟ
นอนบ่หลับเลยผมมื้อนี้
เดี๋ยวแม่เอาทิชชู่แป๊บนึงเด้อครับ โอ้ย บ่มีน้ำส้ม อุ้ย มันเปื้อนติ
เป็นแซ่บบ่ครับ ไม่กินน้ำกันนะครับ
ทิชชู่เขาอยู่ไหน
แซ่บ
ทิชชู่เบิดบ่ มันเบิดจะหึง ไม่ใส่ ไม่ใส่ ทิชชู่เขาก็เบิดทิชชู่ ได้ทิชชู่
มันมีขาตั้งกล้องเด้อ
บ่มี
มันมีอยู่ มันเด้อ
ไปกินเฮา ลุย
ลุย
ได้เดินทางต่อ คือบ่เอาเต้าหู้ใส่นำ ซดแต่น้ำกับข้าวพะนะ พี่น้อง มันสิมีประโยชน์หรือน้อง มันก็ต้องกินเต้าหู้ กินหมู
ก็ผมมักน้ำ
เพิ่นมักแนวกินอันมีน้ำๆ พี่น้อง เป็นต้มๆ ต้มๆ แกงๆ ตอนเช้าต้นซดโจ๊กฮ้อนๆ
อร่อย
อร่อย
อนามัยถูกลืม
แล้วไม่มีน้ำส้ม อร่อย มาแม่พ่อต้น มาได้กินได้ไปนี่
ขอล่างแล้ว เอาล่างไปเสียงมาใส่บุ
<laughs> เนาะ ถอยล่างล่างมาเสียงไปใส่ จัก เอาพี่น้องคะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้า นี่บ่มีหยังหลาย พาพี่น้องมากินข้าวยามมื้อเช้านำกัน บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปนะคะ ช่วงนี้ เพลีย มีแต่อยากนอน เลิกงานแล้วมีแต่อยากนอน ยามมื้อแลงก็บ่ได้มีเวลาไปถ่ายคือหมู่นะคะ ยามมื้อคืนก็เลยบ่มีคลิปลงค่ะพี่น้อง แต่ก็ลงคลิปอีหล่าอุ๋งอิ๋งซุมื้ออยู่เด้อจ้า 3 โมงเช้านะคะ ทุกวันนะคะ น้องเมจินก็ลงคลิปน้องอุ๋งอิ๋งอยู่เด้อจ้า
จอดรถทำไม จอดหน้าเซเว่นเนาะ
เป็นหยัง เป็นหยัง
หิวข้าว
โอ้ย ว่ามันเป็นหยัง ว่ามันเป็นหยังตำหยังมา
เจ็บท้อง บ่ไหวแล้ว หิวข้าวพี่น้อง
ไปกินก่อน ลงมือ